สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแบงค์ลูกเขยน้าค่อมโพสต์เศร้าบอกพระอาทิตย์แค่ตกจากกรณีน้าค่อมชวนชื่นทำเอาหลายคนเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากซึ่งล่าสุดแบงค์ได้โพสต์ภาพตอนที่อยู่ในงานโดยในภาพนั้นไอซ์กำลังนั่งร้องไห้อยู่ส่วนตัวของแบงค์เองก็ก้มหน้าร้องไห้อยู่เช่นกันเรียกว่าเป็นภาพที่บีบหัวใจที่สุดเลยทีเดียวที่ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้โดยแบงค์ได้เขียนแคปชั่นว่าพระอาทิตย์แค่ตกไปรอวันใหม่จะขึ้นมาอีกครั้งแบงค์แม้ว่าจะเป็นลูกเขยแต่ก็รักน้าค่อมเหมือนกับพ่อแท้ๆและสนิทสนมกันมากๆมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันอย่างต่อเนื่องขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ